ครับ สวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับ พบพ้อกับทิวลี่บ่ขาดแคนคือเก่าเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ หลายคนลูกศิษย์ลูกหาก็อาจารย์ทิวลี่อย่าคาแต่ขายแคนหลายสอนแหน่ว่าซั่น <laughs> โอ้ยเทื่อสิมีเวลาให้นะครับ ก็ คิดฮอดคิดพ้อนะครับก็คิดถึงคือเก่าลูกศิษย์ลูกหานะครับ หรือผู้ที่ ให้กำลังแรงใจหมอแคนทิวลี่อยู่ตลอดนะครับ ถึงแม้ว่าคลิป สิเป็นคลิปง่ายๆคลิปบ้านๆนี่แหละคลิป บ่ต้องเอาวิชาการหยังหลายนะครับเว้าง่ายๆว่าผมมีความคิดว่า หลายคนที่อันนั้นก็มันเป็นเทคนิคการสอนของแต่ละคนนะครับก็สิบ่ได้ไปเว้าถึงนะครับ คือบางเทื่อดนตรีนี่มันสิไปเว้าวิชาการหลายบ่ได้โดยเฉพาะดนตรีพื้นบ้านนะครับ คัน วิชาการนี่มันใช้ได้แต่ในระบบในความคิดผมนะครับ แต่ว่าถ้าอยากเข้าใจง่ายก็เว้าภาษาบ้านๆเรานี่ล่ะเว้าภาษาไทบ้านเรานี่ล่ะมันจั่งสิเข้าใจง่าย นะครับ แต่วิชาการแหน่ คันแต่ว่าบ่ได้ว่าบ่มีประโยชน์เดะนะครับถ้าเราไทบ้าน คันเทื่อผู้อยู่ภาคกลางอยากเรียนรู้นำ ก็สิบ่เข้าใจเดะบาด <laughs> นะครับแต่ว่าแคนเราก็ต้อง รู้พื้นรู้ รากเหง้าซะก่อนว่ามันมาจากไสนะครับก็มาจาก ไทบ้านมาจากลาวเรานี่ล่ะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องใช้ภาษาไทบ้านบ่เอาเป็นวิชาการหยังหลายคือเพิ่นดอกนะครับให้พี่น้องได้เข้าใจง่ายที่สุด มื้อนี้สิมาบอก ลูกแคนที่สำคัญนะครับถือว่าสำคัญที่สุด ขาดบ่ได้เลยนะครับเป็นหัวใจหลัก ของเทคนิคการเป่าแคนนั่นก็คือลูกประสานเสียง นะครับหรือว่าลูก เสพลูก ประสานเสียงนั่นล่ะนะครับลูกคู่ห้าถ้าจะเว้าแบบทางการก็ลูกคู่ห้านะครับ แต่ว่าถ้าเว้าธรรมดาเราก็ลูกประสานนะครับลูกประสานเสียง ลูกส้มลูกหวานลูกหยังนั่นล่ะคือลูกประสานนะครับ บ่แม่นเป่าแต่โน้ตตรงๆนะครับหลายคน ที่ยังบ่เข้าใจก็คือการเป่าแคน เป่าลายต่างๆเห็นโน้ตแล้วก็เป่าไปเลยเช่น สุดสะแนน เกินสุดสะแนน ซอนซอนมีซอนมีโดมีโดมีนะครับที่จริงแล้วเวลาปฏิบัติจริงมันบ่แม่นว่าซอนซอนมีโดมีโดมีนะครับ มันกดซอนก็จริงแต่ว่า มันบ่ได้กดเพียงซอนนะครับมันกดลูก เรลูกลาลูกหยังเป็นเสียงประสานเข้าไปลูกคู่ห้านะครับ นี่ตั้งแต่จาก เวลาเขียนเข้าไปซอนแม่นบ่ล่ะ ซอล แต่ว่าเวลาปฏิบัติจริงมันบ่ได้เล่นมันบ่ได้กดแต่ซอลครับ มีหยังแหน่ฝั่งซ้ายมีซอลอยู่ ฝั่งขวาล่ะ เอาเรเข้าไปนำบัดนี้นะเห็นบ่ เห็นบ่ ซอลซอลมีซอลมีโดมีโดมีเรโดลาเร อันนี้คือเป่าประสานเสียงแต่ว่า ถ้า ผมเป่าแต่โน้ตที่ผม เว้าไปว่าหั้นอ่านไปว่าหั้นซอลซอลมีซอลมีโดมี ซอลซอลมีซอลมีโดมีโดมีเรโดลาโดเรโดลาเร เห็นบ่ มันก็บ่ม่วนเพราะว่า มันขาดลูกประสาน แคนนี่เป็นเครื่องดนตรีถ้าแม่นฝรั่งเขาก็ว่า ประเภทฮาร์โมนี เคยได้ยินว่าฮาร์โมนิกาบ่ครับอันแคนฝรั่ง น่ะ นั่นล่ะมันเป็นเสียงประสานนะครับ ถามว่า บ่ค่อยได้เป่าเสียงประสานก็คือเป่าเป็นแบบเพลงนะครับเป่าแบบพรมนิ้ว อันนี้คือบ่ ได้ กดโน้ตบ่ได้กดคอร์ดบ่ได้ใช้สองตัวขึ้นไปนะแคนเป็นเครื่องเป่าที่สามารถเป่าได้หลายเสียงนะครับ ในโน้ตหนึ่งในลมหนึ่ง ในพยางค์หนึ่ง สามารถเป่าเป็นคอร์ดได้นะ นี่คือเครื่องเป่านี่คือแคนที่มันมหัศจรรย์นะครับเพราะฉะนั้นผมสิบอกดังต่อไปนี้นะครับ ให้นับไปหาคู่พี่น้องต้องไปเรียนก่อนว่า โดเรมีฟาซอลลามันมาจากไสนะครับมันไล่จั่งใด เบื้องต้นเลยอันดับแรกเลยผู้ใดสิหัดเครื่องดนตรีใดก็ช่างต้องไล่สเกลโน้ตให้ได้ซะก่อนแคนคือกันต้องรู้จักตำแหน่งโน้ตซะก่อน บ่จะรู้จักโน้ตก็ให้รู้จักคู่ซะก่อน เนี่ย โด โน้ตตัวที่หนึ่งคือโด นับไปอีกห้า คู่ห้าโดเรมีฟาซอลเพราะฉะนั้น โด คู่ประสานเสียงคู่ห้าก็คือเสียงซอล ใช้ในหยัง ใช้ในลายโป้ซ้ายนี่ เห็นบ่ โดซอน เห็นบ่ มันได้ใช้ เวลาเขียนโน้ตโด โดฟาโดฟาเรฟาโดฟาเรฟาเรฟา แต่มันบ่ได้ว่าโดซื่อๆมันมีเสียงซอนเข้าไปนำ นี่คือหัวใจหลักหลายคนมองข้ามนะครับ หลายคนบ่ได้สอน นะครับหรือว่าอาจจะสอนอยู่ของบ่ได้เผยแพร่คือจั่งผมนะครับ ผมก็จะหาเทคนิคเล็กๆน้อยๆนี่ล่ะที่คนมองข้ามที่คนบ่คิดพ้อ หมอแคนก็เป่า เก่งหลายคนนะครับบางคนก็เก่งด้านเป่าบางคนก็เก่ง ในการถ่ายทอดหมอแคนครูบาอาจารย์ห่าลางคนเป่าแคนบ่เก่งเดะแต่ว่าถ่ายทอดเก่งสอนเก่งนะครับจั่งครูบาอาจารย์ผมนะครับพ่อใหญ่ไพนี่ลายแคนเลาบ่ได้กะด้อเลาบ่ได้คักเลย ในความคิดของผมนะครับ แต่ว่าบ่ได้ขวมบ่ได้กายครูบาอาจารย์ แต่ว่าเพิ่นสามารถสอนให้ผมเป่าได้มาเป็นฮอดซุมื้อนี้นะเป็นครูผู้แรกผมนะครับเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผมได้หลายๆอย่างนั่นคืออีพ่อไพนะครับพ่อไพนะครับ คุณพ่อลำไพกลางนอกนะครับหมอแคนทิวลี่นี่ยกใส่เกล้า เท้าใส่หัวไว้นะครับครูบาอาจารย์ แต่ว่าลายแคนที่ผมมักก็คือพ่อสมบัติสิมลาไอดอลคุณพ่อนุกันคุณพ่อแดงต้อยคุณพ่อ ทองคำนะคุณพ่อสมรหลายๆคนนะครับครูบาอาจารย์ผมก็ไป นำเก็บข้อมูล ของแต่ละท่านเอาความแคนของแต่ละครูบาอาจารย์แต่ละคนมาใส่ ให้มันเกิด ให้มันเป็นการเรียบเรียงเป็นลายแคนของเจ้าของนะครับ เป็นการจัดระเบียบลายแคนนะครับ ได้โน้ตหนึ่งแล้วโดต่อไปเรบัดไล่ไปอีก5ตัว เรมีฟาซอนลาแสดงว่าเรคู่กับลา ลายหยังล่ะลายน้อยครับ เห็นบ่ ผมสิยั้งลากับเรไว้ แคนส่วนหลายเสียงประสานคือคู่ห้านะครับพี่น้อง คู่สี่มีบ่มีคู่สามมีบ่มีคือกันนะครับ เดี๋ยวสิว่าไป เป็นสเต็ปต่อไปเรต่อไปมีบัดมีฟาซอนลาที ลายหยังลายเซครับ มี ต่อไปหยังมีโดเรมีฟา ฟาซอนลาทีโด ฟากับโด ก็มันก็บ่มุมลายโป้ซ้ายคือเก่านะครับ โป้ซ้าย ลายโป้ซ้ายลายคอนสวรรค์นะครับ ต่อไปฟาซอน ซอนลาทีโดเร ซอนกับเรได้บาดนี้ ที่ผมเว้าไปลายสุดสะแนนครับ เห็นบ่เวลาลงเวลาขึ้นก็ลงเรกับซอนคือเก่าคู่กัน ซอน ลาบัดลาทีโดเรมี บ่หม่อมลายใหญ่ลากับมีนะครับ นี่คือคู่ประสานมัน ลามี ทีบัด โดเรมีฟาซอลลาทีโดเรมีฟา ทีโดเรโดเรมีฟาซอลลาทีโดเรมีฟาทีกับฟามันเข้ากันอยู่บ่ อันนี้บ่นิยมปานใดนะครับ ทีกับฟา บ่ค่อยได้ใช้มีลูกนี้แหละที่ได้ยกเว้นนะครับ บ่ได้ใช้เป็นเสียงที่บ่เข้ากัน <laughs> เนี่ย ลาย เซลายสร้อยทีกับมี ที่ไล่มาทั้งหมดนี่มีฟากับ ทีนะครับ ที่บ่เข้ากัน ที่บ่ได้ใช้เลย ที่บ่ค่อยได้มาพ้อกันเลยนะครับ หรืออาจจะมีลายแผลงๆแปลกๆอยู่ นะครับ แต่ว่าผมเรียนบ่ทันได้ฮอด <laughs> ที่เป่ามานะครับ มีทีกับฟานี่แหละบ่เข้ากันนะครับ อาจจะเป็นด้วยระบบเสียงหรือสเกลบันไดเสียง มันบ่ได้แม่นของเพนทาโทนิก มันบ่ได้มาอยู่ใน เว้าง่ายว่า ระบบห้าเสียงของแคนของดนตรีพื้นบ้านมีอยู่แค่ห้าเสียงที่มัน กลมกล่อมที่มันเป็นแบบ คันคู่คันมันสากลเขาเอิ้นหยังคันคู่ perfect บ่ ประมาณนี้คู่ห้าคันคู่ perfect นะครับ มัน perfect <laughs> คันผิดขออภัยเด้อครับ แต่ว่าผมคิดว่าผมจำบ่ผิดในเรื่องขั้นคู่นะครับ คันเรียนดนตรีสากลก็สิมีขั้นคู่ มีคอร์ด มีไตรแอด มีพลิกกลับ มีคอร์ดพลิกกลับ มีนี่แหละ เรื่องมันสิอยู่ในเรื่องของคอร์ด ของเรื่องขั้นคู่นี่แหละนะครับ ถ้าเป็นหลักทฤษฎีดนตรีสากลนะครับ มีประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้น คันเรียนแคนแล้ว คันแม่นรู้จักทฤษฎีสากล เอานำมาปรับใช้ เอานำมาเป็นประโยชน์แก่ดนตรีบ้านเรานี่ดีหลายครับพี่น้อง ดีหลายนะครับ เราเรียนดนตรีสากลนี่ เราเรียนเพื่อเอามาพัฒนาดนตรีเรานี่แหละ ผมว่าเป็นประโยชน์ที่สุด ถ้าเราสิไปสู้กับฝรั่งเขามันบ่ได้ดอก เพราะว่ามันเป็นดนตรีเขานะครับ มันเป็นดนตรีที่เขาเกิดมาเขาก็พ้อโลด คือบ้านเรานี่แหละ คันฝรั่งสิมาเป่าแคนแข่งครูบาอาจารย์บ้านเรานี่มันก็เป็นไปบ่ได้ เพราะว่าเราปลูกฝังมาตั้งแต่น้อยๆนะครับ เกิดขึ้นมาก็ได้ยินหมอร้องหมอลำแล้ว ม่วนในจิตในใจแล้วนะ เราไปเรียนสากลนี่ เราก็มาปรับใส่กับดนตรีเรา ในความคิดผมเดะนะครับ ไปเรียนกีตาร์ฝรั่งเศสมาแล้ว ไปเรียนกีตาร์ยุโรป กีตาร์หยังก็ช่าง กีตาร์อเมริกอกอเมริกัน ทำสำเนียงนั่นนี่ เอามาปรับใส่กับหมอลำ ให้หมอลำเรามันสิฉีกออกไปเป็นสำเนียงอเมริกาได้บ่ เป็นสำเนียงยุโรปได้บ่นะครับ เป็นสำเนียงญี่ปุ่นได้บ่นะครับ มันก็เฮ็ด สามารถเอามา ดนตรีมันต้องคิดต่อไปเรื่อยๆ ในความคิดผมนะครับ แคนก็ยังเป่าเป็นคอร์ด คือนั่นนู่นนั่นนี่นะครับ มันเป็นสากลเบิดนั่นล่ะครับ ดนตรีในความคิดผมนะครับ มันเข้ากันได้เบิดนั่นแหละ ว่าแต่อย่ามีกรอบหลายในความคิดผมนี่ ถ้าอันใดมีกรอบยึดขนบธรรมเนียมไว้หลายโพดนี่ มันสิบ่ไปไสมาไสนะครับ มันสิอยู่แต่หม้องเก่า ถ้าผมให้อุบายว่า ให้กลอุบายว่า ลายสุดสะแนนต้องมาต่อกับผมเท่านั้น ต้องไปเป่าในวัดเท่านั้น ต้องมายกค่ายเดือนดับเท่านั้น ตรงนั้นตรงนี้มีกฎเกณฑ์ขึ้นมานี่ เป็นการครอบแล้ว ห้ามเป่าเป็นลายอื่นเด็ดขาด สุดสะแนนมึงต้องอยู่สุดสะแนน มึงห้ามฉีกไปลายนั้นลาย ผิดครู คันผมว่าจั่งซี้นี่บ่ไปไสมาไสครับ อยู่ในกรอบนั่นล่ะ มันก็สิอยู่ในหั้นล่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว มึงห้ามเอาแคนไปเป่าขอทานนะ มึงห้ามเอาแคนไปเป่าเปิดหมวกเด็ดขาด ผิดครู ถ้าผมสิตั้งขึ้นมาครับ มันเป็นดนตรีชั้นสูงเด้ แคนนี่ ยากโลดนะครับ บ่ไปไสมาไสนะครับ ในลูกศิษย์ก็สิเกิดความย้านบาด ก็สิอยู่แต่ดั้งเดิมอยู่หั้น เพราะฉะนั้นในความคิดผม ดั้งเดิมก็ให้มันดั้งเดิม เอาดั้งเดิมตัวนี้ไปพัฒนานำ แต่ว่าเบื้องต้นนี่ให้รู้จักคำว่าดั้งเดิมซะก่อน มันเป็นจั่งใด ให้รู้จักฮีต รู้จักคอง รู้จักลายมันซะก่อน ให้รู้จักแก่นมันซะก่อน ยอดใบมัน ยอดอ่อนนั่น ค่อยเอาแก่นนี่แหละเป็นรากฐาน เป็นคำว่าแก่นมั่นนี่ล่ะ เอาแก่นมั่นแล้วมันจั่งสิ คันแก่นบ่มั่นนี่ ง่าอื่นนี่ก็ คันแม่นเปรียบใส่กกไม้ ง่าอื่นก็ไปบ่ค่อยได้เดะ ลมพัด ถืกลมพัดมาแรงก็ล้มเท่านั้นเดะนะครับ เพราะฉะนั้นเอาแก่นของเจ้าของซะก่อน คิดหยังบ่ออกก็เอาคองเจ้าของซะก่อน ค่อยไปคองใหม่นะครับ อันนี้ในความคิดผมนะครับ ผมก็พยายามศึกษาอยู่เรื่อยเดะนะครับ ทฤษฎีดนตรีสากลก็พยายามเอามาจับใส่กับดนตรีพื้นบ้านเจ้าของเรานี่ล่ะนะครับ ฝากพี่น้องไว้ ฝากลูกศิษย์ลูกหา ฝากเยาวชนที่กำลังแตกหน่อขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ ผู้ผมก็สิเริ่มเฒ่าไปหน้าล่ะ สิเริ่มคายพิษคายเล็บไปหน้าล่ะ <laughs> คันแม่นสิให้ผมไปแข่งไปเป่าเดี่ยวแข่งคือแต่กี้ก็คือบ่คือแล้วนะครับ บ่แม่นว่าย้านดอกครับ คือความแคนหรือว่าอิหยังมันบ่คือแต่กี้ ลมบ่คือแต่กี้ ความแคนนั่นมันคือเก่าอยู่ แต่ว่าลมนั่นมันบ่ได้ ตั้งแต่ผมรู้สึกว่าตั้งแต่เป็นโควิดมานี่ รู้สึกว่าเมื่อย เมื่อยหลายกว่าเก่าอยู่ เป่าแคนนำหมอลำก็เป่าบ่ค่อยเต็มที่คือแต่กี้นะครับ ตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย ตั้งแต่บ่ทันมีโควิดนี่คือจั่งห้าวหันขนาด งานก็ว่ามันมีซุมื้อ ไปเป่าแข่งเด็กน้อยซุมื้อนี้ โอ้ เขาหัวเร็วนะครับ เขาลายแคนเขา มันมีครูบาอาจารย์สอนดี หนึ่ง มีครูบาอาจารย์สอนดี สอง มีสื่อการเรียนรู้ที่รวดเร็ว คันผมคิดว่าถ้าผมเกิดทันในสมัยที่ YouTube มีผู้สอนแบบคือผมเฮ็ดอยู่จั่งซี้ หรือว่าครูบาอาจารย์เฮ็ดหลายหลายท่าน ผมว่าผมไปไกลคักกว่านี้เติบแล้ว <laughs> นะครับ อันนี้ก็ ผมยังถือว่าอยู่ในกึ่งในฝึกในลักษณะ บอกง่ายๆว่าผมบ่ได้ฝึกโน้ตมาแต่เริ่มต้นนะครับ บ่ได้รู้จักโดเรมีฟาคือจั่งสมัยอยู่นี่คือจั่งผมมาบอกตอนนี้นะครับรู้จักแต่คู่เลยนะครับ มาเข้าวงโปงลางนี่เดะคีย์ A คีย์ G จักแม่นอิหยังผมบ่รู้จักคีย์ดอกบัดแต่แคน ผมมันยังอยากหัวเจ้าของคืนหลังอยู่สมัยแต่กี้มันมีวงโปงลางนะครับ ไอ้สมัยผมเรียนอยู่ม.1 ม.2ผมบ่รู้คีย์นำเขาจักเขาเล่นคีย์ใดผมเอาแคนคีย์ G แคนเก่าแคนร้างไอ้ที่อยู่นำบ้านเจ้าของนี่ล่ะ เพราะว่าบ้านเจ้าของเป็นบ้านหมอลำนะครับมันก็มีแคนเก่า ผมก็ไปซ่อมไปจักดังบ่ดัง เอาขึ้นไปเป่านำวงโปงลางเขาเสยพู้นแหล้วจะมารู้ทีหลังว่าเขาเล่นคีย์ A แคนที่เจ้าของเป่านี่เป็น F sharp <laughs> บ่รู้มันเข้ากันได้จั่งใด ใส่ไมค์พร้อมพู้นเดะมันม่วนขนาดแต่กี้ก็ได้ นะครับ รู้แต่ว่าแคนก็คือน่าจะเป่าใส่กับดนตรีอื่นได้เบิดนะครับสมัยแต่กี้นะครับบ่ได้นี่ล่ะเขาว่าการเรียนรู้นะครับเทื่อผมสิเป่าได้เทื่อผมสิได้มีความรู้มา ขยายความให้พี่น้องฟังบ่แม่นธรรมดาครับ ประสบการณ์ก็ขึ้นเวทีก็ หลายหลายร้านหลายร้อยร้าน บ่แม่นสิเป็นพันร้านพู้นบ่ <laughs> นะครับตั้งแต่เป่าแคนมานี่ เป่าให้คนฟังก็ถือว่าเป็นร้านเดะมีคนมาฟังนี่มีคนมาเอาให้แหน่ พอให้100เป่าให้ฟังนี่ถือว่าเป็นร้านเป็นเวทีสำหรับผมเดะบ่แม่นว่าต้องขึ้นไฟแสงสีส่องใส่หน้า อย่างเดียวนะครับ แม้กระทั่งเป่า ให้พี่น้องฟังอยู่ทาง YouTube ณตอนนี้นี่ก็ยังถือว่าเป็นเวทีหนึ่งสำหรับผมนะครับ เป็นโอกาสหนึ่งที่ให้ผมได้แสดงความสามารถ เป็นเวทีหนึ่งที่ให้ผมได้เผยแผ่ความรู้ ให้พี่น้อง ฟังให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แล้วก็ถ้าบ่มีพี่น้องหรือว่าบ่มี คนที่มักเสียงแคนหรือว่าบ่มีผู้ที่อยากสนับสนุนนี่ ก็สิบ่มาปานนี้นะครับก็ฝากท้ายคลิปนะครับท่านใดอยากได้แคน อยากเอาแคนไปเป่าอยากมีแคนฝึกหัด สามารถติดต่อกับผมได้นะครับ อยากได้แบบมืออาชีพนี่ก็มีนะครับ แต่ว่ามันบ่แล้วโลดดอกซื้อแม่นอาชีพบ่อาชีพนี่มันได้คีย์นี้แล้วมันก็อยากได้คีย์หนึ่งคีย์หนึ่งอยู่นี่นำผมอยู่ห้าเต้าพู้นห้าหกเต้าพู้น บาดผู้นั้นผู้นี้มาเห็นแล้วก็ขอซื้อโอ้ก็ เงินเนาะครับพี่น้องผู้ <laughs> ถิ่มใส่หญ้าหญ้าก็ตาย ถิ่มใส่ขา ขาก็อ้า เขาว่าเงินนี่ <laughs> บ่เข้าไผออกไผนะครับ แต่ว่าใจหนึ่งก็แนวมันมีซื้ออยู่เรื่อยนะครับ มันซื้อใหม่ได้อยู่เรื่อย อยากได้ก็เอาไปนะครับ แต่ว่ามันก็เสียดายเดะ เทื่อเราสิแต่ง เทื่อเราสิเฮ็ดลิ้นอยู่ได้นะครับ มันก็เสียดายอยู่สำหรับผม โอ้ มื้อนี้เว้าหลายเติบ ผู้บ่มักเว้าก็สิหลับไปแล้วล่ะ <laughs> สอนน้อยน้อยแต่ว่าเว้าหลายหลายก็แม่นผมนี่ล่ะ <laughs> มักเว้านะครับ แฮ่งอยากให้มาหาพู้นล่ะ คันแม่นหลายคนก็มาหาแล้วก็มาเที่ยเดียว <laughs> สองเที่ยก็เปิดอาดลาดเลย แม่นผมเว้าดู๋ก็บ่จัก ผู้ใดมักฟัง ผู้ใดมักสอให้มาหาผมเด้อ มีแนวเว้าให้ฟังเบิด คันว่าแต่สอเรื่องแคน เรื่องลำ เรื่องอีสานเรานี่ล่ะ อยากมาสอคัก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 ก็มา ติดต่อมาได้นะครับ บ่ต้องย้าน หลายคนย้านผม หลายคนตื่น หลายคนเกรงใจ โอ้ย ผมก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ อายครูไม่รู้วิชา อายภรรยาไม่มีบุตร เขาสิว่าบ่ บ่ต้องมาอยากอายผมดอกครับ เจ้าก็เกิดก่อนผมพู้นล่ะ หลายคนเบิ่งอยู่นี่เกิดก่อนผมหลายนะครับ มาโลดกันเองนะครับ ว่าแต่โทรมาก่อน ว่าแต่โทรมาล่วงหน้า บางคนก็ย้านเสียเงิน มันก็เสียแหน่ธรรมดาล่ะ <laughs> มาเอาความรู้เนาะนะครับ บ่เสียก็ได้นะครับ เสียแต่ค่าน้ำมันล่ะมา เว้าอยู่ ณ ที่นี้ก็ย้านเสียเงินนี่คือย้านเสียค่าน้ำมัน บางคนอยู่ไกลนะครับ ผมนี่บ่ รู้ข่าวว่าผู้ใดเป่าแคนเก่งเก่งไปเบิด เพราะอาจารย์สมบัติ พ่อสมบัตินั่นไกลปานใดผมก็ไปนะครับ จนว่าโทรหากันนี่ ได้ยินเสียงปั๊บรู้จักเลยไผเป็นไผ <laughs> นะครับ ผมก็ตื่น ผมก็มีความ ป๊าด พ่อสมบัติเลาหมอแคนระดับโลก ผู้ใดบ่รู้จักเลานี่เป็นไปบ่ได้คันมาในสายดนตรี แม่นบ่ล่ะ สายดนตรีพื้นบ้าน โดยเฉพาะพื้นบ้าน ผมก็แฮ่งย้าน โอ้ ไปเสียเงินเท่านั้นเท่านี้บ่น้อ จั่งซั้นจั่งซี้ แต่บ่ได้ว่าเอานะครับ สำหรับผมเดะ แต่ว่าผู้อื่นผมบ่รู้ ผมให้เลาเลยนะครับ เทื่อละพัน เทื่อละ500 เทื่อแล้วแต่เราสิ บางเทื่อก็บ่มีให้นะครับ เราไปเอาความรู้นั่นนะครับ เราก็ เพิ่นเป็นครูนั่นล่ะ เพิ่นบ่ได้อยากมาอยากได้อิหยังนำเรากะด้อกะเดื้อดอกนะ สำหรับผมนะครับ แต่ว่าผู้อื่นผมบ่รู้ดอกนะครับ แต่ว่าสำหรับผมกับอาจารย์สมบัตินี่แม่นไปบ่ได้ให้กันก็มีนะครับ แต่ว่าผมคงอยากอาย ถ้าไปแล้วบ่ได้ให้เพิ่นไปขอความรู้ ไปส่ำเราไปเรียนไปซื้อคอร์สซื้อหยังล่ะไปนะครับ เป็นบ่ได้ว่าหลวงหลายดอกนะครับ ก็เป็นบูชาครูไปนั่นล่ะ พอได้เพิ่นได้ซื้ออยากซื้อกินไปนั่นล่ะ พอได้เพิ่น เพิ่นบ่ได้ยึดติดอิหยังขนาดนั้นนะ ในสำหรับผมนะครับ ว่าแต่ลูกศิษย์ลูกหาไปยามไปหาเพิ่น เพิ่นดีใจแล้วนะครับ เพิ่นบ่ต้องการ พ่อสมรจั่งซี้ผมไปนี่เทื่อละ 100 200 ห่าลางเทื่อก็ได้ผลหมากรากไม้ หรือว่าได้ยาดีนะครับ <laughs> เพิ่นมักยาดีอยู่ <laughs> ครูบาอาจารย์นะครับ ครูบาอาจารย์ผมคือกัน ถ้าบ่มียาดีนี่ความแค้นบ่ค่อยออก แต่ว่าคันได้ยาดีเข้าไปแล้วความแค้นนี่ โอ๊ย เจ้าอยากได้ลายใดบาด มันขึ้นอยู่กับการเราสิเข้าหาครูบาอาจารย์แบบใดนะครับ ผู้นี้เป็นลักษณะนี้ ผู้นี้บ่คือเด้อ ผู้นี้จั่ง มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเรานะครับ ท่านใดสนใจหรือว่าอยากสอบถามทิวลี่ คนบ่ขาดแคนก็โทรมาได้เบอร์โทรศัพท์ 0954821169 0954821169 มื้อนี้พบพ้อเพียงเท่านี้นะครับ ล่วงเลยเวลามา 20 กว่านาทีแล้วนะครับ ขอบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เป็นกำลังแรงใจให้ตลอด ผู้บ่มักฟัง ผู้บ่มักเว้าก็สามารถปิดเลยได้เลยนะครับ <laughs> แต่ว่าขอบคุณที่ผู้นั่งฟัง หรือว่าเปิดฟังจนว่านอนหลับ หรือว่าเปิดฟังจนว่าฮอดวินาทีสุดท้ายนะครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุข แข็งแรงไว้ก่อน โรคภัยอย่าให้มีนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ